ขอเชิญทานทั้งหลายหับสมและหับฟังน,นิทานธรรมะเล่องกระตายผูสละชีวิตในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเซตวันเมืองสาวัตถีทรงประรบการถวายบริคารทุกอย่างของพอขาเศร้เมืองคนหนึ่งได้ตัดอดีตนิทานมาสาธกว่ากาลขังหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว เกิดเป็นกระต่ายอาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งถามลลางหุบเขาและแม่น้ำอ,อ้อมหอกมีสัตว์เป็นเพื่อนกันอีกสามตัวคือลิงม้าจิงจอกและนาสัตว์ทั้งสีเป็นสัตว์มีสินรมทุกคำจะมาพบกันและฟังโอวัทของกระต่ายอยู่เสมอต่อมาวันหนึ่ง กระตายเหลียวเบิงดวงเดือนผู้วา่ามืออื่นจะเป็นวันอุโบสถจึงหาโอวาดวา่ามืออื่นนี้พวกเข้าจงพากัรหักษาศินให้ท่านเถิดเพราะมีผลบุญกุศลหลายสะนันพวกทานจงเตรียมอาหารไหวแบงปั้นคนขอทานเถิด สัตว์ทั้งสามหับ่ําแล้วกลับไปยังที่อยู่ของตนขั้นหุงขึ้นมีในผ่านคนหนึ่งตกเบ็ดใดปลาตะเพียนเจ็ดต,ตัวฝังสายกบไหวแล้วก็ขามไปทางไตหนับต่อไปนากออกหาอาหารได้กินปลานั้นแล้วจึงห่องขึ้นสามครั้ง ผู้ว่าบ่มีเจ้าของแล้วจึงขาบเอาป่าทั้งเจ็ดโตไปยังที่อยู่ของตนนอนหักษาศินอยู่ฝ่ายลิ่งเข้าไปในปา่าได้หมักม่วงมาแล้วก็กับที่อยู่ตนนอนหักษาศินอยู่ส่วนเจ้ากระต่ายหักษาศินอยู่ที่อยู่ของตนก็ได้ออกไปหาอาหารมาไหว้ให้ท่าน คิดทีจะสละชีวิตให้ท่านว่าทามีคนมาขออาหารง่าและข่าวสารของเข่าก็บอมีท้าเส้นนั่นเข้าจะได้ห้เนื่อของเข่าแก่เขาก็แล้วกันคิดแล้วก็นอนทักษาสินอยู่ด้วยอนุภาพแห่งสินของกระตายเป็นเหตุให้บ้านล่งของ้าวสัก,กะหอน ท่าสักกะจึงลงมาพิสูจน์คุณของสินของสัตว์ทั้งสีด้วยการแปลงหลังเป็นภาพไปยังที่อยู่ของหนากนห้องขออาหารกับนาหน,า,หนากจิงกาวามพามเฮามีปาตะเพียนอยู่เจ็ดโตขอเสริรทานวริโภคเถิด ่ามฮับไว้แล้วก็ไปที่อยู่ของม้าจิงจอกเอ่ยปากขออาหารอีกม้าจิงจอกก็มอบอาหารให้พรกับว่าว่าพามขาพระเจ้ามีเหนืออยู่สองสองไม้เหยื่อหนึ่งโตนมสมหนึ่งหมอเส้นทานบริโภคเถิด่ามฮับไว้แล้วก็ไปที่อยู่ของลิง เอ่ยปากขออาหารเซนเคยลิ่งก็หมอบอาหารให้พร้อมกับว่าวา่ามพามหมากม่วงสุกน้ำเย็นพมเง่าใหม่อันสุมเย็นขอเสริรทานบริโภคและพักครก่อนเถิดพามฮับไปแล้วก็ไปที่อยู่ของกระต่ายพร้อมห้องขออาหารเซนเดิม กระต่ายดีใจจึงหวาวามพามขอเส้นทานกอไฟเถิดเฮ้าบ่มี่ยังจะห้ทานนอกจากเนื้อข้องเขานี่แหละขอเส้นทานบริโภคเขาเถิดว่าแหลวก็กาวเป็นคาทาวามกระต่ายบ่มีงาบ่มีถัว่วบ่มี่้าวสารทานจงบริโภค เขาผู้ซุกด้วยไฟนีแล้วเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าเถิดท่าวสักกะจึงเนรมิรไห้มีกองไฟขึ้นแล้วบอกให้กระตายผูกระตายลุกขึ้นจากห้าสลัดขนไ่สัตว์อื่นๆสามครั้งมีความดีใจบอย่านต่อความตายกระโดดเขากองไฟไป แต่ก็ต้องแปลแใจว่าไฟเป็นยังคือเย็นยิงนักจึงถาม้ามเบิงว่าท้าวสักกะในลาง้ามจึงกาวาทานบัณฑิตเฮ้าบรมณ์ภามดอกเข้าเป็นท้าวสักกะมาเพื่อทดลองศิลของทานเท่านั้นเองกระตายหว่าวว่าทานท้าวสักกะ ทานวังจะทดลองขาพระเจ้าเท่านั้นเองหรือแล้ว้าโลกจะหูว่าขาพระเจ้าป่าธนาให้สชีวิตเป็นทานใดอย่างไดกันล่ะท้าวสักกาตอบว่าคุณความดีในการเสียสละชีวิตเป็นทานของทานครั้งนี้จะมีปรากฏตลอดไปว่าแล้วก็เขียนขูก,กระตายไหวเทิงดวงเดือนเป็นสัญ,ญลักษ เศ้าโลกได้เห็นตั้งแต่นั่นเป็นตนมาแล้วก็หายวับกับเทวโลกไปสัตว์ทั้งซีโต้ได้หักษาศิลจนตลอดสินชีวิตนิทานเรื่องนี้สอนให้หูวา่าการหักษาศิลเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตทั้งมนุษย์และสัตว์เดียรฉสารเพราะผู้มีสิน เทวดายอมคุ้มครองขอเจริญพร